ช่องอะไรวะ อยู่กับช่อง ซากุระ The Series นะคะ ไม่รู้ว่าจะทำหนังซากุระตอนไหนนะคิดบทไม่ออกนะคะ ก็เลยคิดบทไม่ออกก็เลยมาเล่นเกมเบอร์เกอร์มาเล่นเกม Roblox นั่นเอง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวซากุระด้วยนะจ๊ะ ซากุระ The Series นะตั้งใจจะทำยังไงก็ตามลุ้นว่านางเอกจะเกิดไปเป็นใครนะคะหรือนางเอกชื่ออะไร ช่วยคิดกันหน่อยละกัน แต่ตอนนี้ขอไปเล่นเกมก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไม่ใช่ยังไม่บายนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะ นี่ค่ะด่านแรกก็จะเป็นด่านเบอร์เกอร์ยาวๆ ใครเคยกินบ้างคะ ต้องกระโดดด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดฉากอีกค่ะ ต่อไปก็เป็นด่านโดนัทนะคะ โอเค ด่านโดนัท เราลุ้นกันไปว่าใครเราจะไปถึง ตัดฉาก ฉากที่เราผ่านแล้วก็แล้วกัน ทุกคนเราก็ผ่านจากด่านโดนัทมาแล้วนะ นี่ก็คือถ้าเราไม่รีบหนีไปนะ เราก็จะกลายเป็นโดนัท เหมือนคนนี้นะคะ เราต้องเหยียบขนมปังขึ้นไป ดูกันว่าเราจะผ่านไหม ถ้าด่านแค่นี้ไม่ผ่านก็คือด่านอื่นเราก็คงไม่ผ่านเหมือนกัน ใช่ปะ ผ่านแล้วนะคะตัดฉากไปด่านอื่น ทุกคนเรามาถึงด่านนี้แล้วอะทุกคน เราต้องรอลุ้นใช่ปะ รอไฟแดงๆมาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็หายไป หายไป โอเค ต้องรอนะคะ ต้องรอ ต้องรอนะ เกือบ โอเค เกือบ โอเค ผ่านแล้วค่ะทุกคน ตัดฉากอีก ทุกคนเราก็ผ่านด่านนั้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมีเหยียบขนมปังเหมือนเดิมค่ะ อย่าขึ้นไปเลยนะ กระโดดอีกค่ะ บอกแล้วว่าเราเล่นไม่ค่อยเป็นนะ แต่ก็จะพยายามค่ะ เสียงนี้ไม่ได้แอบเดอร์ เสียงธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้แอบเด้อ เห็นไหม เห็นไหมทุกคน เห็นไหม ไม่ผ่านหรอกด่านนี้ กำลังใจให้เราด้วย เขาตัดฉากเราผ่านแล้วกัน ทุกคนเราผ่านด่านนั้นมาแล้วค่ะด่านนี้ต้องทำอะไรนะ กระโดดเหรอ โอเคกระโดดห้ามโดนมีดเด็ด ขาดนะคะนี่ไหมถ้าโดนมีดแล้วก็ ชำแหละโอเค ไม่เอา เอาใหม่ เอ้ยตัดฉากเลยค่ะตัดฉากมาแล้วค่ะไอ้นี้ต้องให้ทำอะไรอ่ะ อ๋อห้ามโดน ขนมปังเหรอ หรือยังไร อ๋อห้ามโดนขนมปัง ต้องเดินอ้อมๆโอเคโอเค อ่ะได้ ห้ามโดนขนมปังจะเหยียบนมได้โอเค โอเคด่านนี้ห้ามเหยียบนมใช่ปะ ตายค่ะทุกคนตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ตรงนี้เลือดนะคะตรงนี้ โอ้โห กระโดดกระโดดกระโดด ตายตาฉาก เราก็มาอยู่ในท้องไม่ใช่ปะอยู่ในท้องนั่นแหละโอเค อันนี้เราก็ต้องเหยียบข้าวไป เอ้าเพื่อนผักเอ้ยไม่ได้เพื่อนผัก นี่นะที่มีข้าว อึ๊บ งวงข้าวโอเค ต้องกระโดดไปให้ได้โอเค อึ๊บ ก็ผ่านแล้วนะทุกคน ถ้าเราไม่ตายเกิน2ครั้งเราจะไม่ตัดทันที ให้เพื่อนไปก่อนก็ได้โอเค อุ๊ยตาย ตัดฉาก โอเคเรามาอยู่ตรงนี้แล้วค่ะทุกคนเราต้องทำยังไงอะ อึ๊บ อึ๊บปื้อ คือสกี้เขียนต้องโดดนะคะ โอ๊ยตาย โอเคโอเค ก็จะผ่านเนาะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ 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 อึ๊บโอ้ตาย อาตาฉากตาฉาก เรามาถึงด่านคัพเค้กแล้วนะ โอ้แล้วอันนี้ปุ่มไว้ทำอะไรนะนี่ก็คือคัพเค้ก ถ้าใครเห็นเราทักได้เลยนะ ถ้าเป็นคนไทยเห็นเราทักได้เลย เราไม่ใช่คน อ๋อ ต้องกระโดดข้ามด้วยเหรอ เพิ่งรู้ เป็นเนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์ เนื้อมนุษย์ เอ้า ขอตัดละกัน